สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคม EP หลังดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Six of Cups นะครับหรือว่าไพ่6ถ้วยนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเด็กคนนึงนะครับที่เหมือนกับอยู่ด้วยกันตั้งแต่วัยเด็กเลยอยู่ด้วยกันตั้งแต่ตอนแรกๆที่รู้จักกันเลย และให้มีถ้วยต่างๆเนี่ย6ใบเนี่ยลายล้อมและมีดอกไม้สวยงามเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพฤษภหลายท่านเหมือนกับตอนนี้ความรักของคุณความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณเริ่มกลับมาเป็นตัวเองคุณเริ่มกลับมานึกถึงตัวเองตอนเก่าๆที่เราเคยเป็นแล้วหลายๆคนอาจจะกลับมาเหมือนกับมีความสุขกลับมาเห็นสิ่งดีๆรอบๆตัวกลับมาเหมือนกับเจอความรักดีๆกลับมาเหมือนกับมองถึงความรักที่ดีขึ้นแล้วกลับมาเหมือนกับโฟกัสตัวเองว่าเฮ้ยเรากลับมาเป็นคนเดิมแล้วนะเรากลับมาอยู่ที่ของเราแล้วนะเรากลับมาอยู่ในที่ที่เราควรจะเป็นแล้วนะกลับมาเป็นคนเดิมก่อนที่เราจะเคยเสียใจเคยมีความผิดหวังเดอะมูนนะครับเคยมีความผิดหวังเคยมีความเสียใจเคยมีความเจ็บปวดนั่นเองแต่ไพ่6ถ้วยมันไม่ได้จบแค่นั้น นั่นหมายถึงอะไรครับหมายถึงคนคนหนึ่งกำลังกลับมาด้วยการกลับมาของเขา ที่เขากลับมาเหมือนกับนึกถึงตอนที่เราเคยรักกันเนี่ย เพราะฉะนั้นทำนายเลยครับชาวราศีพฤษภท่านคนรักของคุณที่เลิกลากันไปหรือมีปัญหาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับจะกลับมาเข้าใจจะกลับมาหากันจะกลับมาคืนดีจะกลับมาพบเจอกันจะกลับมาติดต่อแต่เห็นไหมครับมีไพ่เดอะมูนเข้ามานะครับ เดอะมูนในที่นี้หมายความว่าเขาอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บเคยทำให้คุณเสียใจเคยทำให้คุณร้องไห้เพราะเห็นภาพของเดอะมูนเห็นพระจันทร์ไหมครับเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเหมือนกับน้ำตาเนี่ยมันไหลออกมาจากดวงจันทร์กลายเป็นแม่น้ำอ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพฤษภท่านว่าเหมือนกับคุณเคยเสียใจกับใครสักคนหนึ่งหรือเคยมีปัญหากับความรักเคยเศร้าใจเคยผิดหวังกับความรักไปนะครับใครถูกใครคนหนึ่งทำร้ายหรือกำลังรู้สึกเสียใจใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ยกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่กับใครก็ตามนะขอตอบเลยครับว่าไพ่6ถ้วย เขากลับมานึกถึงคุณแต่เขากลับจะกลับมาหาคุณแต่เหมือนกับเขากลัวว่าที่เขาทำให้คุณเนี่ยมันเกินไปมันแรงเกินไปมันเสียใจเกินไป เพราะจะทำนายเลยครับว่าคนรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยเขากลับมาแต่เขากลัวว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขากลับมาแต่กลัวว่าสิ่งที่เขาทำให้กับคุณเนี่ยมันเจ็บกว่าเกินกว่าที่จะให้อภัยมันเจ็บเกินกว่าที่เขาจะกลับมาหาคุณได้ เพราะฉะนั้น6ถ้วยขอตอบเลยว่าตอนนี้ชาวราศีพฤษภหลายท่านอาจจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยเขาเริ่มติดต่อกลับมานะเขาเริ่มเหมือนกับมองเราอยู่ทางโซเชียลนะอาจจะมีการแอบมองแอบส่งเราด้วยนะเพราะฉะนั้นเดอะมูนกับ6ถ้วยหมายความว่า คนของชาวราศีพฤษภถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกิน6เดือนเนี่ยขอตอบว่าเขาจะกลับมาจะกลับติดต่อกลับมาจะกลับมาพบเจอจะกลับมาเพราะเดอะมูนครับนั่นหมายความว่าเขาอาจจะเคยเจ็บเขาอาจจะเคยเสียใจกับเหมือนกับที่เขาทำให้กับคุณน่ะ นั่นหมายถึงว่าเขาเข้าใจความรู้สึกคุณแล้วว่าที่เขาอาจจะมีปัญหามาก็เลยมานึกถึงคุณเขาอาจจะเจ็บปวดมาหรือมีปัญหาอะไรก็ตามหรือมีปัญหาเล็กน้อยอะไรก็ตามแล้วเหมือนกับมันขาดหายบางสิ่งบางอย่างไปมันคืออะไรครับที่ขาดหายไปเรามาดูกันดีกว่า ไพ่ใบต่อมาอะไรที่มันขาดหายไปนะครับขึ้นมาว่า The Lover ครับ หมายความว่าอะไรอะไรที่มันหายไป นั่นคือความรักแท้ เพราะฉะนั้น The Lover ใบนี้บอกว่าผู้ชายผู้หญิงที่เป็นคู่รักกันตามพรหมลิขิตแสงสว่างที่มันสวยงามความรักที่เคยรักกันความรักที่เคยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเคยรู้จักกันเคยพบเจอหน้าตากันน่ะมันเหมือนกับเขาสัมผัสได้ว่านี่คือรักแท้ของเขาชาวราศีพฤษภคนที่รักเขามากคือคนที่เคยดูแลเคยมาช่วยเหลือเขาเคยอยู่เคียงข้างเขาและมีความสุขอะ แต่ชาวราศีพฤษภหลายท่านเคยถูกทำให้เสียใจเคยทำให้ร้องไห้อาจจะมีปัญหาคนรักอาจจะมีปัญหาเรื่องการไม่เข้าใจกันหรือนอกใจกันก็ตามหรือปัญหาอะไรก็ตามนะ ขอตอบเลยว่าเขากลับมาเพราะว่า รักแท้ที่กำลังจะสูญเสียไปเพราะรักแท้ที่กำลังจะหายไปนั่นเอง เพราะฉะนั้น The Moon กับไพ่ The Lover หมายความว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยอาจจะลองแบบเจ็บมากเสียใจมากนะครับจนลองหายไปดูเจ็บจนพอดู นะครับกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาอยู่ในที่ของเรากลับมามีความสุขกับเราให้ได้กับตัวเองให้ได้ อาจจะมีความสุขกับลูกอาจจะมีความสุขกับตัวเองอาจจะมีความสุขกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงแต่เห็นไหมครับพอเขาคุณหายไปพอคุณตัดสินใจที่จะปล่อยวางความรักนี้ไปเหมือน EP ที่ผ่านมาเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ The Lover ครับ เขากลับมาเพราะรักแท้เขากลับมาเพราะเหมือนกับมีปัญหาและเหมือนกับมีคนที่รักเขามากที่สุดคนที่เข้าใจเขามากที่สุดคนที่เหมือนกับรักเขาด้วยหัวใจจริงๆเนี่ยก็คือชาวราศีพฤษภนั่นเอง เพราะฉะนั้น The Lover 6ถ้วยแล้วก็ The Moon เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลของไพ่3ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหลายท่านว่า เหมือนเขากลับมาเพราะเขารู้สึกผิด เหมือนเขากลับมาเพราะเขาเพิ่งเข้าใจว่าเขาทำไม่ดีกับคุณนะเขาทำให้คุณเจ็บปวดเขาทำให้คุณเสียใจนะกับรักแท้ที่คุณมอบให้กับเขาไป กับความรักกับความสุขกับสิ่งต่างๆที่คุณมอบให้กับเขาไปกับคนที่อยู่เคียงข้างเขามาตลอดนั่นเอง เพราะฉะนั้นทั้งหมดของไพ่3ใบนี้ขอทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยเขารู้สึกเสียใจนะที่เขาทำร้ายคนที่เขารักเขารู้สึกผิดนะที่เขาทำร้ายคุณอะไรเงี้ยเหมือนกับมาเพิ่งรู้สึกเข้าใจรู้สึกเสียใจอะที่เขาพลั้งมือทำร้ายคนที่เขารักพลั้งมือทำร้ายรักแท้พลั้งมือทำร้ายเสียทำให้ความรักของเขาเนี่ยรักแท้ของเขาเนี่ยเสียไปสูญเสียรักแท้ของเขาไปนั่นเองนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า The Hermit นะครับ The Hermit ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหลายท่านเลยว่าเหมือนกับคุณเองเนี่ยก็เหมือนกับเราถือตะเกียงรอเขามานานแล้วทำไมเราถึงต้องกลับมาอยู่ที่ของเราด้วยทำไมเราถึงต้องถอยออกไปอยู่ตรงนั้นตรงที่ไม่มีใครให้กอด เพราะไพ่ The Hermit กับ6ถ้วยหมายความว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านอาจจะรอเขามานานเกิน6เดือนเกิน1ปีแล้วจนบอกว่าเรากลับมาอยู่กับตัวเองดีกว่ากลับมาอยู่ในที่ของเราดีกว่าถอยไปอยู่ตรงที่นั้นตรงนั้นที่ไม่มีใครให้กอดดีกว่าตรงที่ไม่มีใครดีกว่าสุดท้ายการที่คุณหายไปเนี่ยขึ้นมาว่า The Hermit เห็นไหมครับคุณหายไปก็จริงแต่หัวใจของคุณเห็นไหมครับผู้ชายคนหนึ่งมีหัวใจที่มีเพชร มีคุณค่า เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภหรือผู้หญิงผู้ชายก็ตามที่มาดูคลิปนี้หรือเพศที่3ก็ตามขอตอบว่าหัวใจของคุณมีคุณค่าคุณหายไปก็จริงคุณออกมาชีวิตของเขาก็จริงออกมาด้วยความเจ็บปวดออกมาด้วยความเสียใจ ออกมาด้วยความรักนะครับแต่เห็นไหมครับพอคุณหายไปอ่ะคุณกลับทิ้งรักแท้ไว้ให้กับเขาคุณกลับทิ้งความรักความเข้าใจ นะครับคุณค่าสิ่งดีต่างๆที่เป็นหัวใจที่มันมีคุณค่าเนี่ยที่มันหาจากไหนไม่ได้เนี่ยไว้กับเขาแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้น The Lover กับ The Hermit แล้วก็6ถ้วยขอทำนายชาวราศีพฤษภท่านเลยว่าใครที่เลิกราคนรักกันไปไม่เกิน6เดือนถึง1ปีเนี่ยเขาจะกลับมารักคุณเขาจะกลับมาคืนดีเขาจะกลับมาเข้าใจความรักเขาจะกลับมาด้วยความรักแท้เขาจะกลับมาเพราะรักแท้ที่เหมือนกับอยู่เหนือความรู้สึกอยู่เหนือความเจ็บปวดเพิ่งเข้าใจรักแท้เพิ่งรู้แล้วว่ารักเพิ่งรู้แล้วว่ารักเราอ่ะพอคุณหายไปเนี่ยเขาเพิ่งเข้าใจเขาเพิ่งรู้เจ็บเขาเพิ่งรู้สึกตัว พอคุณหายไปเขาเพิ่งรู้สึกตัวว่ารักแท้กำลังหายไปคนที่มีคุณค่ากำลังหายไป นะครับขาดคุณเขาเป็นไพ่ The Hermit ครับขอตอบแล้วคนรักของชาวราศีพฤษภขาดคุณแล้วเป็นไพ่ The Hermit หมายความว่าเขาเหมือนกับตะเกียงอ่ะ ขาดคุณแล้วเขาเหมือนกับอยู่ไม่ได้ขาดคุณแล้วเขาเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่าเนี่ยหายไป เพราะฉะนั้นขอตอบแล้วคนรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเขารู้สึกตัวไม่พอแต่เขากำลังคิดถึงคุณด้วยซ้ำแต่อาจจะมองคุณอยู่ไกลๆไม่กล้ากลับมาแต่อาจจะการแอบมองแอบส่งทางโซเชียลไม่กล้ากลับมา เพราะเขาอาจจะทำร้ายคุณไว้เยอะเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดไว้เยอะเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจจนน้ำตาเนี่ยมันเหมือนกับแม่น้ำอันนี้เลยอะนะครับมันเขาทำกับคุณเหมือนกับทำให้คุณร้องไห้เสียใจจนเหมือนกับยากที่เราจะกลับไปอีกอะใครหลายคนเป็นแบบนั้นเลย นะครับไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า The Sun เข้ามานะครับ The Sun คู่กับ The Moon นะครับหมายความว่าดวงตอนกลางคืนกับตอนกลางวันพระจันทร์กับพระอาทิตย์อะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าคนที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจในวันนั้นเนี่ยทำให้คุณมืดบอดนะครับกลับมาเป็นไพ่ The Sun ครับมีใครสักคนหนึ่งอยากจะขอโอกาสมีใครสักคนหนึ่งอยากจะขอคืนดีเพิ่งเข้าใจนะครับอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากจะกลับมาดูแล take care ชาวราศีพฤษภนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ The Sun ใบนี้ขอทำนายเลยว่าคนรักของคุณตอนนี้เขาเหมือนกับเขารู้แล้วว่าคุณคือแสงสว่างเขารู้แล้วว่าคุณตอนนี้คือคนรักของเขาคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดตั้งแต่เด็ก หลายๆคนอาจจะมีลูกกันหลายๆคนอาจจะแต่งงานกันมีครอบครัวกัน นะครับหลายๆคนอาจจะอยู่เขามานานอยู่เขามาหลายปีด้วยซ้ำหรืออยู่คอยดูแลคอยช่วยเหลือเขาด้วยรักแท้อาจจะมีการช่วยเหลือเขาเรื่องอะไรบ้าง ห่วงใยใส่ใจนะครับ take care ดูแลไม่อาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินก็ได้หรือใครหลายคนอาจจะช่วยเหลือเขาตั้งแต่เด็กเรื่องเงินเรื่องทองอยู่กันมาตั้งนานน่ะรักกันมาตั้งแต่เด็กรักกันมาตั้งเนิ่นนานหลายปีอย่างเงี้ย ซึ่ง The Sun ใบนี้ขอทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีพฤษภกำลังจะกลับมานะครับแต่เหมือนกับคุณเนี่ยแหละเริ่มหลุดพ้นแล้ว The Hermit เข้ามานะครับ The Moon แล้วก็ The Sun หมายความว่าความเจ็บปวดที่ชาวราศีพฤษภเป็นในตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้กลับมาตอนเราที่เราร้องไห้ตอนเราเสียใจตอนเราเจ็บปวดเนี่ยเขาไม่ได้กลับมาแต่เขากลับมาตอนที่เหมือนกับ The Hermit แล้วก็ The Sun เขากลับมาตอนที่ชาวราศีพฤษภอยู่ได้แล้ว6ถ้วย กลับมาเป็นตัวเองกลับมาอยู่เป็นตัวที่ของเราแล้ว นะครับเราก็เลยอยากจะถามชาวราศีพฤษภหลายท่านอยากจะถามเขาเหมือนกันว่ามารักทำไมตอนนี้ตอนที่จะเสียเราไปตอนที่เหมือนกับเราเดินออกมาไกลแล้วตอนที่เราเดินออกมาแล้วตอนที่เรากำลังจะเริ่มต้นใหม่ตอนที่เรากำลังมีความสุขแล้วมารักทำไมตอนนี้ นะครับตอนที่จะเสียเขาไปตอนที่จะเสียชาวราศีพฤษภไปอ่ะทั้งที่เราเคยรักเขาหมดใจที่เราเคยรักแท้กับเขาไปเนี่ยแต่เขากลับทำร้ายแต่เขากลับทิ้งมัน นะครับไม่เคยรักไม่เคยแคร์กันเลยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่าอัศวินถือไม้เท้าหรือว่า Knight of Wands ทำนายความรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าอัศวินถือไม้เท้าหมายความว่าคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขาอาจจะทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิด อันนี้ไพ่ของความรู้สึกของคนรักของชาวราศีพฤษภเลยว่าเขาอาจจะทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิดทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้ถึงปัญหาแต่พอมีปัญหาพอเขาทำให้คุณเสียใจทำให้คุณร้องไห้หรือคุณหายไปปุ๊บเนี่ยเขากลับกลายเป็นคนที่เหมือนกับนึกได้ กลับมาต้องการคุณกลับมาเหมือนกับอยู่ไม่ได้ร้อนรนร้อนเจอปัญหาก็ไม่ไหวแล้วอะแค่คุณหายไปเขาก็รู้สึกได้แล้วว่านี่เขามีปัญหาแล้วนะเขาเริ่มมีปัญหาเขาเริ่มเจอปัญหาเขาเริ่มเจอความทุกข์ใจแล้วไม่มีใครอยู่ข้างเขาแล้วนะไม่เคยมีใครอยู่ช่วยเหลือเขาแล้วนะไม่เคยมีใครอยู่เป็นความรักอยู่เป็นคนดูแลอยู่เป็นคนใส่ใจอยู่เป็นครอบครัวเขาแล้วนะ เพราะฉะนั้นมาเลยครับคนรักที่มีปัญหากันไปเนี่ยพอคุณหายไปเนี่ยเขากลับอยู่รู้สึกว่าอยู่ไม่ได้เขากลับรู้สึกว่าร้อนรนเขากลับรู้สึกเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างมันหายไปหัวใจของเขามันหายไปด้วยอะ แต่วันที่คุณร้องไห้วันที่คุณมีน้ำตาวันที่คุณเสียใจเนี่ยเขาอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์ใช้อารมณ์คุณอาจจะทะเลาะกันเรื่องอารมณ์คุณอาจจะทะเลาะกันเรื่องไม่เข้าใจกันหรือว่าการที่มีอะไรปิดบังหลอกลวงโกหกนะครับแอบซ่อนเร้นซึ่งชาวราศีพฤษภรู้เองรู้ดีเลยว่าอาจจะมีคนอื่นอาจจะแอบมีอะไรลับหลังอาจจะมีแอบอะไรทำอะไรลับหลังเราโกหกเราอะไรเงี้ยทั้งที่เรารักแท้ที่เราเชื่อใจที่เราอยู่กับเขาแบบสบายใจอ่ะแต่เขากลับแอบทำร้ายเราแอบปิดบังนะครับแอบทำอะไรที่มันทำให้เราเนี่ยมันรู้ทีหลังแล้วมันเจ็บปวดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคมดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาว่า Three of Cups นะครับหรือว่าไพ่3ถ้วย ทำนายชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมหรือว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนที่เคยสูญเสียความรักไปเนี่ย ตอนนี้เริ่มกลับมาเหมือนกับมีถ้วยใบใหม่ที่เติมเต็มเราแล้ว ฉะนั้นทำนายเลยว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านนะครับสำหรับคนโสดหรือคนที่เหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยหรือว่าเลิกลาคนรักไปแล้วเนี่ย ขอตอบว่าถ้าเกิดเลิกลากันไปเกิน6เดือนถึง1ปีเนี่ย ครับไพ่3ถ้วยใบนี้เป็นเสมือนกับความรักที่เหมือนกับคุณถูกมาเติมเต็มอะครับเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างที่เราสูญเสียไปความรักที่เราสูญเสียไปเนี่ยเพราะถ้าจับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าคนที่เหมือนกับตัดสินใจเลิกลาใครไปเกิน6เดือนถึง1ปีเนี่ยขอตอบว่าตอนนี้เหมือนกับเรากลับมามีความสุข กลับมาเจอความสุขแบบเพื่อนกลับมาเจอคนที่เข้าใจเรากลับมาพบเจอคนที่เหมือนกับความรู้สึกเก่าๆคนที่เหมือนกับคุยกันแบบเพื่อนคนที่เหมือนกับเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเริ่มต้นจากความเข้าใจนะครับเริ่มต้นจากการที่เป็นเพื่อนกันก่อนเข้ามาตั้งแต่ช่วงมกราคมถึงพฤษภาคมนั่นเองและมีโอกาสที่พัฒนาไปถึงขั้นเป็นคู่รักการสละโสดรักแท้ที่เริ่มจากความสบายใจความเข้าใจนั่นเองนะครับขอตอบแล้วตั้งแต่มกราคมไพ่ใบนี้ขึ้นมา3ถ้วย6ถ้วยแล้วก็ The Lover ชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่พบเจอความรักแบบเนื้อคู่บุพเพสันนิวาสรักแท้ นะครับที่กำลังจะเข้ามาที่เริ่มจากการที่เหมือนกับเคยรู้จักกันมาก่อนเป็นบุพเพสันนิวาสกันมาก่อนนะครับเป็นคนในอดีตชาติกันมาก่อนนะครับกำลังจะเข้ามาเหมือนกับคุยกันช่วยเหลือดูแลกันทำให้เราหายเจ็บหายเสียใจหายปวดตั้งแต่มกราจนถึงพฤษภาคม นี้เป็นต้นไปเลยนะครับสำหรับคนเก่าๆก็จะกลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อกันก่อนกลับมาปรับความเข้าใจกันก่อนทำนายแบบนี้ถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกิน6เดือนถึง1ปีนะครับไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Six of Swords นะครับหรือไพ่6ดาบ ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน6เดือนรู้สึกว่าเหมือนกับการติดต่อของเราไปหรือว่าการพูดคุยหรือพยายามพายเรือกับเขาเนี่ยแล้วเหมือนกับเขาเอาแต่นั่งเหมือนกับไม่อยากจะไปกับเราต่อเนี่ย ขอตอบเลยว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านถ้าเกิด6เดือนเนี่ย คุณเลิกราใครไปแล้วรู้สึกว่าเราเจ็บปวดทรมานแล้วเขาหายไปเลยเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณอาจจะตัดสินใจที่จะหยุดพักก็ได้นะ ไพ่6ดาบนะครับมันเหมือนกับการที่เราพยายามไปต่อถามว่าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพฤษภหลายๆท่านว่ายังไงบ้างถ้าเกิดคุณรู้สึกเหมือนกับเราพยายามไปต่อกับเขาแต่เขาเหมือนกับไม่อยากจะไปต่อกับเราเนี่ยหรือเลิกกับใครมาเกิน6เดือนแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราเดินออกมาไกลแล้วเนี่ยเหมือนไพ่ใบนี้เราอย่าหันกลับไปอีกนะครับถ้าเกิดเราเคยเจ็บปวดเคยเสียใจผ่านความเจ็บปวดกว่าจะหลุดพ้นมาได้กว่าจะเหมือนกับมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเราเจ็บปวดเราร้องไห้แทบเป็นแทบตายมาแล้วเนี่ยขอตอบว่าเราอย่ากลับไปอีก นะครับถ้าเกิดเราเดินออกมาไกลแล้วเราอย่ากลับไปอีกนั่นเองหมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกไปเกิน6เดือนแล้วเขาหายไปเลยถ้าเกิดเขาไม่เจ็บไม่ปวดไม่เสียใจมีปัญหาเนี่ยเขาไม่กลับมาใช่ไหมนั่นหมายถึงว่าความรักครั้งนี้นะครับมันเหมือนกับการที่เราพยายามไปต่อกับเขาอยู่ฝ่ายเดียวทำเพื่อเขาอยู่ฝ่ายเดียวอะแต่เหมือนกับเขาไม่ได้จะไปกับเรานั่นเอง นะครับก็อาจจะเหมือนกับลองตัดสินใจดูว่าเราจะควรจะพอไหมถ้าเกิดเลิกรากันไปเกิน6เดือนแล้วหรือว่าเจ็บปวดมาเกิน6เดือนแล้วนะครับแต่เกิดใครรู้สึกว่า6เดือนนี้ยังรอเขาได้อยู่เนี่ยก็อยากจะให้พยายามทำพยายามพายเรืออีกครั้งหนึ่งพยายามลองติดต่อหรือพูดคุยหรือว่าลองทำให้เขาเห็นนะครับว่าเราดีขึ้นนะครับว่าเรารักแท้กับเขามากแค่ไหนนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับไพ่10เหรียญนะครับหรือว่า Ten of Pentacles ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหลายท่านในเดือนมกราคมเลยว่าเหมือนกับตอนนี้คุณเริ่มกลับมามั่นคงมากแล้วเรื่องของความที่เหมือนกับเรากลับมาอยู่บ้านของเรากลับมาอยู่ในที่ของเราเนี่ยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในที่ของคุณได้เมื่อไหร่ ในช่วงมกราคมขอทำนายเลยว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านเริ่มกลับมามีไพ่6ถ้วยด้วย เริ่มกลับมามั่นคงมั่นใจกลับมาอยู่ในที่ของเราอย่างมีความสุขแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลับมาอยู่ได้เมื่อไหร่กลับมามีคุณค่าเมื่อไหร่ขอตอบเลยว่าคนรักของคุณที่ทิ้งคุณไปเนี่ยเขาจะกลับมาบ้านกลับมานึกถึงความมั่นคงกลับมานึกถึงบ้านของเขาความอบอุ่นความเข้าใจความรักที่เคยรักเคยสวยห่วงใยดูแล นะครับคนที่เข้าใจเขามากที่สุดนั่นเองเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้ครับ6ดาบ6ถ้วยแล้วก็10เหรียญน่ะคนรักที่เลิกราคุณไปเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นที่คิดว่าดูแลเขาได้ใช่ไหมคิดว่าดีกว่าเราอะนะครับเพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่บอกว่าปล่อยเขาไปเถอะ นะครับเขาจะไปกับเรากี่เดือนกี่ปีก็ตามสุดท้ายเขาจะรู้ว่าคนที่รักเขามากที่สุดนะครับรักแท้เขามากที่สุดหรือว่าเป็นความมั่นคงเขามากที่สุดเนี่ย ก็คือชาวราศีพฤษภก็คือคุณนั่นเอง นะครับปล่อยเขาไปหาคนที่เขาคิดว่าดีดูแลเขาได้รักเขาจริงสุดท้ายเขาจะรู้ว่าคนที่รักเขาจริงคนที่ดูแลเขาได้รักเขามากที่สุดเนี่ย ก็คือชาวราศีพฤษภนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายนะครับขึ้นมาว่าบทสรุปความรักของคุณเนี่ยขึ้นมาว่า8ไม้เท้าหรือ Eight of Wands นะครับ ทำนายดวงตาของชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคมว่าดวงแห่งการที่หลุดพ้นแล้วดวงแห่งการที่เหมือนกับเราออกไปจากความเหน็ดเหนื่อยแล้ว เพราะฉะนั้นใครก็ตามรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความรักมาเยอะเจ็บปวดมาเยอะรอคอยคนรักมานานแล้วเนี่ยพยายามทำตัวเองให้ move on ให้ได้เพราะนี่คือเดือนแห่งการ move on ดวงแห่งการเริ่มต้นใหม่ดวงแห่งการไปต่อนะครับเราเหนื่อยมาแล้วเรารอเขามานานแล้ว นะครับเราคิดถึงเขามาแทบจะขาดรักแท้สุดๆแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่เป็นอยู่ว่าอาจจะเป็นไพ่แปดไม้เท้าอะ ถ้าเราเดินออกมาไกลแล้วเราอย่าหันกลับไปอีกเป็นเดือนแห่งการเดินต่อเป็นเดือนแห่งการ move on ถ้าเกิดเขาจะกลับมาถ้าเกิดเขาจะรักเราเนี่ยเขาต้องพยายามยิงธนูต้องการเหมือนกับติดต่อเรามาเองไม่ใช่เรานะครับที่พยายามติดต่อไปหาเขา เพราะเราทำเต็มที่นะเพราะเราพยายามรอเขาแล้วติดต่อไปหาเขาตอนที่เรารักเขาตอนที่เราเสียใจเนี่ยเราร้องไห้อ้อนวอนเขาก็มี นะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ออราเคิลนะครับเขียนว่า Sleeping Beauty นะครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคมการแนะนำว่าเราจะเป็นคนที่หลับตาต่อไปเจ้าหญิงนิทราต่อไปหรือจะตื่นขึ้นมาพบความเป็นจริงนั่นเองเพราะฉะนั้นผมอยากให้ชาวราศีพฤษภท่านเนี่ยตื่นมาพบความเป็นจริงเถอะถ้าคนรักเรารักเราจริงเนี่ย เขาจะกลับมานะครับถ้าเลิกรากันไปไม่เกิน6เดือนถึง1ปีเขาจะกลับมาภายในช่วงของเดือนมกราคมมกรากุมภามีนาไม่เกินนี้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่รักเราจริงเนี่ยเลิกกันไปเกิน6เดือนถึง1ปีเนี่ยแล้วหายเงียบไปเลยเนี่ย มันคือความจริงที่เราต้องรับรู้ครับว่าคนคนนี้เขาอาจจะไม่ใช่รักแท้ของเรา นะครับอย่าไปหลับตาอย่าไปร้องไห้อย่าจมอยู่ความมืดบอดเพื่อรอให้สักคนหนึ่งกลับมาเลยที่เขาไม่ได้รักเราจริงนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ